สรุปผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 128 ครับตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 แข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับรายงานผลกับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมบีมรีพอร์ตครับคุณผู้ชมครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นการพบกันระหว่าง อับเดฮามิสตันบีครับ ฝั่งซ้ายมือนักชกจากโมร็อกโกครับเจอกับคาซูเทรุยามาซากิจากญี่ปุ่นครับกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์เรทก่อนชกทางด้านของคาซูเทรุนักชกญี่ปุ่นต่อ 2-1 ครับคุณผู้ชมครับ มาจับตาดูครับ อับเดฮามิดนี่แกอาศัยครับความหนักเดินถลุงเดินสาวใส่ย่องเข้าไปยัดเข้าขวาขี้โอ้เฉถลาไปเสียหลักยังครับยังไม่โดนนับครับจากจังหวะนี้เสียหลักไปครับ กรรมการสับมือชกต่อครับอับเดฮามิดแกเหมือนกับจะไปคลึกมาจากไหนก็ไม่อยากต่อยซ้ายโอ้โหจังหวะนี้โดนครับนี่หมัดอัปเปอร์คัตขวาแล้วก็มีจังหวะที่ follow ด้วยหมัดซ้ายครับ โอ้โหนี่จะพลิกหรือเปล่าครับ โอ้กำปั้นมาทุกสารทิศครับ คาซูเทรุญี่ปุ่นนี่โดนนับไปก่อนครับหนึ่งนับแล้วเอ้า หรือว่าจะเอาคืนได้ไม่ได้ครับ คาซูเทรุด้วยหมัดซ้ายนี่ตามด้วยหมัดซ้ายเซถลาไปโอ้โหเอาคืนจนได้ครับเนี่ยหมัดซ้ายก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายทื่นเขากกแตกที่หนึ่งครับ อับเดฮามิดนี่ก็เซ เละๆๆก้นกี่ทางเลย <laughs> เอาครับกลายเป็นคนละนับไปแล้วครับ โอ้สถานการณ์ตอนนี้นี่ยกแรกเท่านั้นครับ แบ่งปันกันไปคนละหนึ่งนับครับกลับเข้าสู่ คะแนนเท่ากันปกติครับ ยก2ยก3โดนแน่ขาอ่อนสินดี โอ้ยเนาะลูกป่าเว้ย โอ้ยแนวได้อีกเนาะนี่ถ้าอยากนึกมึงเข้ามาบังดู <laughs> ติดตัวลงเวทีมาทั้งพี่เจ้าติดตัวไปใส่โอ้ย อย่างสียาวมีทายากอีกความผู้นี้ ยังครับยังให้โอกาสไม่โดนนะพยายามจะใช้ท่ายากโยนขวาไป แม่อับเดฮามิดนี่แกมาทุกสารรูปแบบจริงๆครับสารพัดสารเพครับนี่ <laughs> หมุนติวติวครับว่ามันทางฟ้องวินขี่พายุทะลุฟ้าครับหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยกับปั่นแล้ว <laughs> หมุนไปหมุนมาเมิดแห้งสิที่บัญญางบอกความเรานะ <laughs> โอ้ยมาคู่แรกก็ได้หัวได้ม้วนน้ำกันครับพี่น้องครับ มันให้ไทยผสมอีสานตามสไตล์ช่องดูมวยคือเก่าเฮาพี่น้องครับครบยกไปแล้วครับ อันนี้นี่เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของคาซูเทรุยามาซากิจากญี่ปุ่นครับเอาชนะคะแนนไปครับมาต่อกันที่คู่ที่2ครับ พญาครุฑครับเสือจันทกมวยไทยครับนักชกใต้จากสงขลาครับดีกรีแชมป์ Road to ONE Thailand ซีซั่น3รุ่น54กิโลครับเจอกับอับเดซามีโอ้จังหวะนี้ครับ เนี่ยแกไปตามน้ำครับโอ้โห นักชกจากโมร็อกโกครับเอเดซามีเรนิมีครับกติกามวยไทยรุ่นอัตตอมอัซุนสตอเวทครับ125 ปอนด์ครับ เลทก่อนชกนี่อับเดซามีต่อ 2-1 ครับแต่ว่าเนี่ยยกแรกครับ ไปเตะตามน้ำกรรมการต้องให้ทางด้านของพญาครุฑนี่เบรกพักก่อนครับ แล้วกรรมการก็เดินไปโจกใบเหลืองแจกเสียนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหนี่ใบเหลืองครับ ไม่ได้ตัดคะแนนแต่ว่าโดนตัดค่าตัว 10% ครับ จากนั้นพอพักเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็กรรมการ กลับมาเนี่ยเจ้าตัวพยายามโชว์สปิริตครับขอโทษแฟนมวยครับทางด้านของอับเดซามีครับ แต่พอดูจังหวะแกชอบตามน้ำชอบแถมนี่ครับเหมือนแกจะไปดีดๆยังไงมาไม่รู้ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับ กรรมการต้องเตือนครับหลายครั้งหลายคราครับ เหมือนกับแกจะติดนิสัยที่มันมีจังหวะที่จะชอบตามตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ก็ลงลุกคุกขั้นแต่พญาครุฑไข่กระไดเริ่มสิปีกเป๊ะๆแล้วล่ะ ขนปีกเริ่มล้นสบพญาครุฑเอ้ยส่งนั่นนี่ <laughs> ทายากก็มามันปังเดียวครับ ล่วงเลยครับอับเดซามี่ครับโดนนับไปก่อนครับ โอ้ฮะสักครู่นี้ยังดีดดงดงอยู่พี่น้อง ถือ spinning back kick ครับ หรือหมัด นารายณ์ขว้างจักรครับโดนจังหวะเอ้า จังหวะที่ พญาครุฑโดนแล้วมีแกว่งครับแรงปะทะหรือว่าเป็นรองชัดเจนครับ นี่ฮะ แกมีชอบแถมชอบเติมตลอดครับทางด้านของอับเดซามี่ครับ เหมือนแกดีดๆครับแกไปบ้าพลังยังไงไม่รู้ครับ อีกแกมาด้วยความโหดเหี้ยมแต่พยายามจะเจ้าจังหวะนี้ยังไม่นับครับพยายามจะบัดควายที่ พญาครุฑเล็กกว่าแต่ใจครับเกินร้อยครับ มีจังหวะที่ดราม่าเดี๋ยวคุณจับตาดูต่อจากนี้ครับตึ๊ดตึ๊บ อ่อนพร้อมเลยมื่นพร้อมเสด็จพญาครุฑไข่กระไดเนี่ย ยังครับยังให้โอกาสไม่นับครับ มันมีจังหวะที่ดราม่ากันครับจากจังหวะที่พญาครุฑเนี่ยเสียหลักล้มจากจังหวะนี้ไปโดนซ้ำนี่ครับเตะเติมไปอีกทีหนึ่งนี่ครับ โอ้โหดูครับ แบบพอโดนนี้นี่กรรมการครับ ให้ใบแดงเลยครับ โอ้นี่ทีแรกใบเหลืองครั้งสองใบแดงครับ อธิบายเพิ่มเติมครับใบเหลืองนี่โดนหักค่าตัว 10% ครับส่วนใบแดงโดนตัดสิทธิ์ ก็ถ้าพูดกับ เหมือนกับมวยไทยคือเหมือนกับว่า ปรับแพ้ฟาวล์ แล้วก็เรื่องของ การหักค่าตัวเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันจากทาง ยังไม่ได้เหมือนกับว่ายังไม่ได้ทราบในเรื่องของค่าตัวที่จะถูกหักอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าถูกปรับแพ้ในยกที่2จากจังหวะที่ไปเตะซ้ำคู่ต่อสู้แบบนี้ครับแม่เป็นภาพที่ ไม่น่าทำจริงๆครับก็ เป็นใจให้กับทางด้านของพญาครุฑครับ มาต่อที่ผลคู่ที่3ครับ ดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินครับนักชกจากกรุงเทพครับ อีกหนึ่งนักสู้จากซุ้มตระกูลมวยครับลูกทรายกองดินครับเจอกับคิมทาวเซนนักชกจากออสเตรเลียครับกติกามวยไทย107 ปอนด์ครับเรทก่อนชกคิมทาวเซนนี่ต่อ 7-4 ครับจังหวะโดนศอกก็หน้าแหกเลยครับโอ้เลือดมาครับศอกคมจริงๆครับดวงดาวน้อยพยายามจะใช้ท่ายากครับ วันนี้เนี่ยพี่เขยน้องเขยครับ อย่างบังอดัมหรือว่ารถถังนี่ก็มาคุมเกมครับที่มุมครับรวมถึงพี่ชายสองคนอย่างบังรถแล้วก็บังยาก็มวยละหมาดครับ มาบัญชาเกมแล้วได้นับจากจังหวะนี้ครับโอ้โห เปิดตัวไฟแรกนี่เหมือนกับน้องชายอย่างเจ้าแสงอาทิตย์เลยครับได้นับเหมือนกันด้วยครับต่างกันที่กติกาครับ เอาครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ขึ้นมานี่เป็นรองนะท่านดวงดาวน้อยครับแต่พอต่อยไปแล้วเนี่ย นี่ครับอาศัยจังหวะอาศัยความคล่องตัวแล้วก็ศอกนั่นคือทีเด็ดครับ สับเอาคิมนี่เลือดอาบหน้าครับ แต่ตัวเล็กกว่าพอเบียดพอปะทะไปแล้วครับก็ดูว่าจะเริ่มยุบเริ่มแผ่วไปเหมือนกันครับทางด้านดวงดาวน้อยครับ นี่เป็นการประเดิมครั้งแรกครับในรายการวันลุมพินีแต่ว่าจริงๆเจ้าตัวนี้เคยต่อยนวมเล็กมาแล้วนะในมวยรอบรถทูวันครับ แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่นี่ก็ได้มีโอกาสครับ กลับมาต่อยในรายการที่ต้องบอกว่า ระดับโลกอีกรายการหนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็ไปต่อยนวมใหญ่ของทาง RWS ครับก็ไม่ประสบความสำเร็จครับชิงแชมป์ก็แพ้ให้กับ ทางด้านของมงกุฎเพชรไม้ครับนี่ก็เลยมาต่อยในรายการวันลุมพินีครับเจอฝรั่งตัวใหญ่ยักษ์ก็เอาตัวรอดได้ครับ มีนับตุนไว้ครับคะแนนนี้ก็เลยออกเอกฉันท์เลยครับเป็นทางด้านของดวงดาวน้อยลูกทรายกองดินครับ เอาชนะคะแนนเปิดตัวไปสวยงามในไฟแรกในรายการวันลุมพินีครับมาต่อผลที่คู่ที่4ของรายการครับ ธีรพลแดงเขาทรายครับเจอกับฟ้าสดใสต่อหมอสีจากนครราชสีมาทั้งคู่ครับ ดาร์บี้ไฟเมืองย่าโมโคราชครับ อธิการมวยไทยรุ่นสตรอเวท125 ปอนด์ <laughs> นำไปเตะเขาเจ้าของเตะขาผิดพื้นครับล่มอากลากหมอนี่ก็ได้เรียนก่อนชกธีรพลต่อ 3-2 ครับมาดูครับ ฟ้าสดใสวันนี้จะสดใสตามฉายาหรือเปล่านี่ครับงางมัดมาแต่แถวน้นแค่เขาเขื่อนรับตะควักอันเนี้ยสุดย่อแล้วครับทางด้านของฟ้าสดใสครับ เป็นช่วงวินาทีทองของเจ้าธีรพลครับ จะปิดเกมได้ไม่ได้ครับ พอต่อยไปแล้วเริ่มย่อเริ่มออกอาการเริ่มแกว่งกับฟ้าสดใสครับ ดูว่าจะต้านความแกร่งของเจ้าธีรพลได้หรือไม่ครับมันซ้ายที่ธีรพลขยับเข้ามาหมัดซ้ายลำตัวเริ่มออกอาการหยุดย่อนั่งซุก ว่านี่ว่ามันลดตกขุมเข้าต่ำพื้นตึงไปหนึ่งพี่น้องเอ้ย โดนนับไปแล้วครับยกนี้นี่ยก2ครับ1นับจากนั้นมาโดนรัวชุดนี้ก็ไปเลยครับ ฟ้าสดใสก็เลยกลายเป็นฟ้ามืดดับไปเลยทันทีในยกที่2ครับ เสร็จธีรพลแดงเขาทรายครับ เอาชนะน็อกยก2แล้วก็รับโบนัสไปอีกนะฮะ 350,000 บาทรายแรกของคืนนี้ครับ มาต่อที่คู่ที่5ของรายการครับ โกโก้มรัตนบัณฑิตนักชกจากเมืองสร้างสุรินทร์ครับพี่น้องครับ เจอกับวันไซน้อยสทเหี่ยวบางแสนจากนครพนมครับสายไหลเรือไฟครับพี่น้องครับกติกามวยไทยรุ่น118 ปอนด์ครับเรทก่อนชก ทางด้านของวันชัยน้อยนี่ต่อ 5-4 ครับออกสตาร์ทมายกแรกมาดุเลยครับวันชัยน้อยครับ เดินใส่หนักหนักย่องเข้าไปเบื้องนู่นน่อง อีสานใต้ครับอีสานเหนือครับ ย่องกันนำเข้าไปซัดซ้ายอีกทีย่อย่อย่อสุดลากระบัด เทือนไปบนรูซ้ายลูกขวาลงจนได้ครับ หนักจริงๆครับหมัดขวาโดนครับโกโก้ครับ ของงวกยกยกแรกครับโดนนับ8ไปแล้วครับ นี่ประเดิมครั้งแรกครับมาดุเลยครับทางด้านวันชัยน้อยครับ จากพอได้นับแล้วนี่ก็พยายามที่จะเร่งก็ไปหาจังหวะหาช่องหาช่วงเพื่อที่จะปิดเกมรับโบนัส 350,000 บาทสับศอกซ้ายมา พอเข้าสู่ช่วงยก 2-3 เริ่มจะแกว่งเหมือนกันครับดูวันชัยน้อยเอารอดไม่รอดเอา สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีครับ โกโก้แรงขึ้นมาครับ แหมเอาเป๋ไปเป๋มาแล้วมาถอยตั้งรับแล้วเหมือนจะถอยแล้วต่อขาเจ้าของพี่น้องเอาโดนอีกแล้วครับเอาโอ้รอดไม่รอดครับเป็นช่วงวินาทีทองของโกโก้ครับจะเร่งเข้ามาปิดเกม นี่เป็นช่วงปลายยก2นี่โอ้โห หัวทิ่มหัวตำไปครับ แหมดีว่าช่วงนั้นนะระฆังมาช่วยแล้วมีจังหวะช่วงปลายยก3ครับ เกือบไปครับ สุดท้ายแล้วใจท้ายกับโกโก้ก็เริ่มยุบเหมือนกันครับ อาวุธน้ำหนักก็ไม่ค่อยมีครับต่อยจั่วลมครับสุยไปสุยมาครับ จนแล้วจนรอดระฆังดังขึ้นครับ วันชัยน้อยสอเธอเหี่ยวบางแสนครับ มาประเดิมไฟแรกด้วยการเอาชนะคะแนนทางด้านของโกโก้มรัตนบัณฑิตด้วยคะแนนเอกฉันท์3เสียงครับก็ประเดิมไฟแรกอาจจะหืดๆหน่อยนะฮะสำหรับเจ้าวันชัยน้อยครับมาต่อกันที่คู่ที่6ของรายการครับ ก้าวกระรัดสอเทียนโพนักชกใต้จากกระบี่ครับเจอกับอายุฟยาซีนจากโมร็อกโกครับ กติกามวยไทย138ปอนด์เรทก่อนชก9กระรัดต่อ 5-4 ครับ รูปเกมนี่ก้าวกระลัดครับพยายามที่จะเดินประชิดติดตัวแล้วก็ต่อยหมัดครับ แหมดูฮะ จังหวะที่จะเข้ามาต่อยแล้วมันเหมือนกับ อาจจะไม่ค่อยจะเข้าจุดไม่ค่อยจะเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับ พอดูแล้วเนี่ยว่าช่วงของอายุเนี่ยแกจะช่วงยาวกว่าครับ มันก็เลยทำให้ เป็นอุปสรรคอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ ในการที่จะจู่โจมเข้ามาต่อยให้ถึงทางด้านของอายุได้ง่ายๆครับ จริงๆนั้นรูปเกมแบบนี้เนี่ยจะมีจังหวะเตะมาเสริมแต่จะเป็นเน้นที่แบบต่อยมากแล้วพอต่อยแล้วมันไม่ถึงครับ คู่ชกเขาก็ดูว่าช่วงยาวกว่าครับ ก็ถือว่าสู้ได้ดีครับ แต่อาจจะยังไม่ได้ดีพอที่จะถึงเส้นชัยหรือไม่ครับทางด้านก้าวกระดัดครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าคู่ชกเองก็ ใช้เขาเรียกว่า สรีระรูปร่างครับ ให้เกิดประโยชน์พอสมควรครับเนี่ยออกอาวุธเขาสาวถึงครับขณะที่ก้าวกระดัดเองนี่ไม่ถึงครับ ครบยกคะแนนนี้เอกฉันท์ครับ3เสียงครับเป็นทางด้านนักชกจากโมร็อกโกครับ อายุฟยาซีนครับชนะคะแนนไปในที่สุดครับ มาต่อกันที่คู่ที่7ของรายการครับ คมอาวุธ FA กรุ๊ปครับนักชกจากหนองคายครับ เจอกับอาน่ามามาดอฟจากอาเซอร์ไบจานครับกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท135 ปอนด์เรทก่อนชกทางด้านคมอาวุธต่อ19ครับแมตช์เก็บประเดิมไฟแรกในรายการ ONE ลุมพินีต่อย151นะครับแต่วันนี้ นี่ผมดูน้ำหนักผิดหรือเปล่าครับแกขยับมาต่อยรุ่นฟลายเวท35 ปอนด์ครับ135 ปอนด์ครับ นี่ฮะจังหวะที่ ขยับเข้ามาครับคมอาวุธเองก็ต้องบอกว่าสรีระรูปร่างนี่ดูเป็นรองครับ จนมามีจังหวะที่โดนหมัดขวาจังหวะนี้แล้วไปเลยครับโอ้โหหนักจริงๆครับทางด้านนักชกต่างชาติ รายนี้ครับ โอ้ดูครับ ลุกขึ้นมาหัวทิ่มหัวต่ำครับ แม่ แต่เหมือนกับสภาพยังไม่พร้อมที่จะชกแต่กรรมการนี่สับมือชกแต่ยังมีอาการขาแกว่งๆกรรมการจ้องเข้ามาเบรกโอ้นี่ทางทีมที่ฝ่ายดูแล ระฆังลั่นระฆังเลยครับกรรมการยังไม่ได้โบกครับแต่ว่าเซฟนักมวยถูกต้องแล้วนะครับ ดูว่าสติสตังของเจ้าคมอาวุธนี่ สู้ต่อไม่ได้จริงครับไม่ได้ดูน้ำหนักผิดนะครับแกต่อย135จริงๆครับแต่เหลือเชื่อนะครั้งแรกนี่ต่อย151ครับแต่นี่ลดลงมาต่อย135ครับ ไม่รอดครับเสร็จน็อกยก2ครับคู่ชกก็ได้โบนัสด้วยฮะ350,000ครับ มาต่อที่คู่ที่8ของรายการครับสิงห์ดมทองนกยีนลาดกระบังนักชกใต้จากปัตตานีเจอกับสานิตเอกเมืองนนท์จากกระบี่ครับใต้ชนใต้ครับคู่นี้ครับกติกามวยไทยรุ่น129ปอนด์ครับเปรตก่อนชกสานิตต่อ 11-8 ครับโต้จังหวะแข้งขวาครับ เนี่ยผมดูคู่นี้นี่เหมือนกับดูเทควันโดครับ ต่างคนต่างชิงจังหวะเตะครับ เต้น footwork ไปมาแล้วก็หาจังหวะออกแข้งครับวางแข้งขวาเต็มเต็มเตะขวาคืน จังหวะนี้นี่เป็นสปิริตดีเยี่ยมเลยครับสานิตไม่ซ้ำไม่เติมเหมือนกับไอ้เจ้าหมอฝรั่งตอนคู่แรกๆคู่2ครับนี่ครับ น้ำใจลูกผู้ชายมีสปิริตนักกีฬาดีเยี่ยมครับ2ยกแรกผมดูว่าทางด้านสานิตทำได้ดีครับแต่พอมายก3นี่สิงห์ดมทองเริ่มที่จะโต้หนักๆคืนได้บ้างครับเล่นเอาทางด้านสานิตก็มีอาการแกว่งเลยเหมือนกันโดนหมัดซ้ายแล้วเตะซ้ายคืนโอ้ต่างคนต่างบวกครับ แต่เกมวันนี้นี่ สิงห์ด้มทองครับ เหมือนเจ้าตัวก็สารภาพว่าหลังเกมนี่เหมือนกับจะมีอาการไม่แน่ใจว่าข้อเท้าหักหรือเปล่าตั้งแต่ยกแรกก็กัดฟันสู้มาจนครบยกครับสุดท้ายนี่คะแนนเอกฉันท์3เสียงกันเป็นสานิตเอกเมืองนนท์ชนะคะแนนไปในที่สุดครับคุณผู้ชมครับมาต่อที่คู่ที่9ครับคู่เอกของรายการสตีเฟนเออร์วินครับนักชกจากสกอตแลนด์เจอกับแรมบ๊องสอเทรพัฒน์นักมวยเหนือจากลำพูนครับกติกามวยไทย130 ปอนด์ครับเรทก่อนชกสตีเฟนต่อ 7-4 ครับมาดูเกมคู่นี้จบเร็วครับ แรมบองมั่นใจครับพยายามเตือนสามารถแล้วเตะควายขี้ รูปร่างช่วงชกถึงแม้จะเป็นรองแต่หัวใจบ่ต้องเป็นสองร่องไผ่และมองว่ายองเข้าไปรถทีเดียววะนะพี่มันสับมาซ้ายขี้ อย่าไปย่านแรมบองขยับเข้าไปเตยรถนะเฮาเตอเอาเนี่ย เฮิม โอ้ย มับ มีจัดเลยแรมบองข่อยนอนเหยียดชิงนิ่งบ่ตีงเคียงเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้ถือก็ทื่นมองฟังล่ำมิ่งเลย โอ้โหครับไปเร็วเลยฮะยกแรกครับแรมบองครับ เซสตีเฟนเออร์วินครับเอาชนะน็อกยกหนึ่งเนี่ยรับโบนัส 350,000 ไม่พอยังได้สัญญาเข้าสู่ ONE ใหญ่ครับ อีกเป็นเงินไทยราวประมาณ3.2 ล้านครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ9คู่ครับคุณผู้ชมครับน็อกไป3คู่ครับ ผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี 128 ครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนๆครับช่วงท้ายฝากด้วยนะฮะถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพขออภัยด้วยนะฮะเจอใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ